เจอมะเขือพวงริมทาง ลูกดกเชียว นะได้ของฟรีอีกแล้ว มื้อเย็นนี้แกงเนื้อ มะเขือพวง โอ้เก็บกันใหญ่ ตอนนี้อยู่ที่ปางหมู เพิ่งออกมาจากปางมะโอ วันก่อน เห็นพี่อาจถ่ายรูปว่าอยู่ปางมะโอก็งงนึกว่าเอ๊ะไปโผล่อะไรอยู่แถวลำปาง ที่แท้อยู่ที่นี่นี่เอง ภูลังกา
โอ้ อุ้ยเยอะเหมือนกัน พอแล้วมั้ง เอาแกงทีเดียวไม่เอามั้ง เฮ้ยเหลือเฟือแล้ว
ฮะ เอาไปเลย
เอามาสักสามหมด
หมดต้นแล้ว <laughs> ไม่พอก็ต้องพอแหละหมดต้น เล่นสมดต้นเลย จุดนี้ ลมพัดเย็นสบาย ลมโชย สบายดีจริงๆพักสบาย
วันนี้ระบบล่ม
ใช่วันนี้ระบบล่ม อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลย
ลองถามว่าทำไมเรา
ต่อใครไม่ได้
มือถือก็โทรไม่ได้
อย่าห่างกันมากนะพี่ทำหายไปไม่รู้นะ หากันไม่เจอนะเด็ก